พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า ในชีวิตของคนเรานั้น พระเป็นเจ้าให้พระพรสวรรค์มากมาย เขาเรียกว่า สิ่งที่เรามีแล้วคนอื่นหลายคนก็ไม่มี หลายๆคนมีแล้วก็ไม่มีเขาเรียกว่าพรสวรรค์ที่พระองค์ประทานให้เพื่อเราจะได้ช่วย นอกจากจะทำให้เราได้มี โอกาสแล้วก็ยังช่วยคนอื่นได้มีความชื่นชมยินดีด้วย เพราะทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับความสำเร็จที่พวกเรา ช่วยกันทำ ทำคนเดียวคงไม่ได้ วันนี้จะเล่าเรื่องของเด็กคนหนึ่ง ที่ ลูกชายของเขานั้นน่ะ แม่เขาเนี่ยอยากให้ลูกชายเล่นเล่นเปียโนเป็น เพราะฉะนั้นก็ ไปซื้อตั๋ว ตั๋วพิเศษหน่อย เพราะว่าวันนั้นเป็น นักดนตรีนักเปียโนที่ดังมากมาเล่นเนี่ย มันก็ต้องราคาแพง และเพื่อแม่จะได้บอกว่าแม่นี่เห็นคุณค่าของความสามารถของเด็ก ก็ไปซื้อตั๋วนั่งด้านหน้าเลยทีเดียว เมื่อมีเพื่อนมาคุยกับแม่ แม่ก็เลยคุยกับเขาต่อไป แต่เด็กคนนี้ ก็เดินไป เดินไป และในที่สุดเวลาแปดโมง สองทุ่มเนี่ยซึ่งเป็นเวลาที่ต้องแสดงเนี่ย เขาก็เปิดไฟ เปิดม่านอะไรทุกอย่างที่เวที ทุกคนแปลกใจที่เห็นเด็กคนหนึ่งนั่งอยู่ ที่เปียโนและกำลังเล่นเพลงอยู่ ทุกคนปรบมือให้ เพราะว่าเขาไม่ได้คาดคอยเลยว่าเด็กคนนี้จะมาเล่นที่นี่ พอดี นักดนตรีที่เขาเชิญมานั้นน่ะก็ขึ้นมาบนเวที แล้วก็เดินไปที่ที่เด็กกำลังเล่นอยู่ แล้วก็บอกกับเด็กว่า ลูกไม่ต้องหยุดให้เล่นต่อไป แล้วก็เขาก็มาเล่นเบสทางซ้ายมือเนี่ย เป็นเสียงเป็นเสียงสำหรับ ประกอบให้มันให้เพลงได้ได้เพราะพริ้งเนี่ยนะ ส่วนเด็กอยู่ทางขวามือก็เล่นต่อไป แล้วก็ เมื่อจบไปแล้วเนี่ย ทุกคนก็ปรบมือให้ ทึ่งที่ว่าเด็กคนนี้ซึ่งไม่มีชื่อเสียงอะไรเลย และมาเล่นกับนักดนตรีที่ยิ่งใหญ่ด้วย พี่น้องครับในชีวิตของคนเรานั้น เราสามารถ ทำหลายสิ่งหลายอย่างอย่างที่เคยเล่าให้ฟังว่า ความสามารถของเราบางทีมีร้อยหนึ่งเราใช้เพียงแค่สิบ ยี่สิบ สามสิบ หรือบางทีก็คิดว่าไม่มีด้วยซ้ำไป แต่ถ้าหากเราดูดีๆแล้วก็ เราจะเห็นว่าพระพรสวรรค์ที่เรา บางทีละเลยเนี่ย ก็อาจจะมาในเวลาหนึ่งของชีวิตของเรา อย่างเช่นมีบางคนมาบอกว่าเขาเป็นนักวาดเวลาแก่แล้ว ทำไมเหรอ ก็เพราะว่าเขามีพรสวรรค์ที่เขาเก็บไว้ หรือว่ามาเล่นดนตรีในตอนแก่ก็เหมือนกัน เนี่ยก็แสดงว่า พรสวรรค์นั้นมีแต่ว่าไม่ได้ใช้ก็เลยมาใช้ตอนที่ไม่มีอะไรทำก็เลยเล่นเล่นก็เก่งไปนะครับ ที่อยากจะบอกกับวันนี้ก็คือว่า เราจะต้องอนุญาตให้พระเจ้าอยู่กับเรา แล้วก็ คอย นำทางเราคอยพิทักษ์รักษาเรา แล้วก็บางทีเราก็จะได้ยินเสียงของพระองค์มา บอกว่าเนี่ยอย่าอย่าอย่าเลิกนะอย่าเลิกนะให้เล่นต่อไปให้ทำต่อไป เพราะว่าสิ่งที่เราทำไปนั้นบางทีมันมันมีความยุ่งยากลำบากแล้วก็อาจจะเราอาจจะไม่เห็นคุณค่าของมันแต่พระเป็นเจ้านั้นจะเสริมอยู่เสมอ สิ่งที่เราขาดแคลนเหมือนกับนักดนตรียิ่งใหญ่คนนี้เสริมให้เด็กคนนั้นเขาได้เล่นจนในที่สุดดนตรีนั้นก็เป็นสิ่งสิ่งที่ทุกๆคนก็งง แล้วก็บอกว่าเล่นได้ดีมากเลย ก็ขอพระเป็นเจ้าได้โปรดประทานพระพรให้พวกเราแต่ละคน ได้เห็นพรสวรรค์ของเราและก็ได้ใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับสวัสดีครับพี่น้อง